ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภายใต้แนวคิด เฟื่องเฟืองศรัทธาธรรม งดงามล้ำตามวิถี ล่องประทีปสมมาณที สืบประเพณีพุทธชน
Faculty of Science, Khon Kaen University, and Science Student Club proudly lead you to a stream of great culture with Loy Krathong Harvest twenty fifteen. Prosperous belief, beautiful culture comes along a perfect stream inhabit Buddhism.
นับตั้งแต่โบราณกาลสืบมา พระมหาบูรพกษัตราธิราชเจ้าทุกพระองค์ ได้ทรงอุปถัมภ์ค้ำชู เกื้อกูลพระพุทธศาสนามาโดยมิได้ว่างเว้น ด้วยพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมราชินีนาถ ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ที่ทรงศรัทธา รับพระราชภาระ ทำนุบำรุง อุปถัมภ์ค้ำชู และสืบพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่แผ่นดินไทย เป็นต้นแบบที่ดีแห่งการประพฤติปฏิบัติตนของชาวพุทธ ชาติไทยจึงเป็นแผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง ที่มีความดีงาม และร่มเย็นเป็นสุขใต้พระบรมโพธิสมภารของพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเปี่ยมด้วยทศพิธราชธรรม ขอทุกพระองค์ทรงพระเจริญ
Long time ago, all kings have supported Buddhism and cultural activities of Thai people. Since the king and people can say that monarchy and Buddhism belong together.
ธงสัญลักษณ์ของความเป็นสิริมงคล หนึ่งในเครื่องสักการะเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา อันเป็นแรงศรัทธาที่มีความงดงามยามสายลมไหว เส้นฝ้ายที่ถูกถักทอเป็นผ้างาม บ่งบอกเรื่องราวตามคติความเชื่อ เพื่อเป็นธงชัยแห่งเหล่าทวยเทพ ปกป้องเทพภยันตรายจากเหล่าหมู่มาร คราวใดที่เห็นธงปลิวไสวในสถานที่ใด ย่อมเป็นสัญญาณแห่งงานบุญ งานเฉลิมฉลอง อันเป็นมงคล มะยัง ภันเต อิมินา ทะชะปะดาเกนะ ระตะนัตตยัง อะภิปูเชมะ อะยัง ทะชะปะดาเกนะ ระตะนัตตยบูชา อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตตุ
Flag, a symbol of lucky, one of respecting items. Long complex yarn tell that belief of lucky life. Since flag rise, that means there will be a great ceremony.
เจอเมียความแต่งมาเต็มเลยแม่งจำไม่ได้ เออบอกหายตัว
มาลัยข้าวตอก เครื่องสักการะที่เรียงร้อยสายศรัทธาที่แรงกล้า เป็นประเพณีที่สืบต่อกันมาของชาวบ้านในแถบลุ่มน้ำชี โดยการนำเอาข้าวเปลือกข้าวเหนียว มาคั่วให้แตกเป็นสีขาว แล้วนำมากรองเป็นมาลัย ถวายเป็นพุทธบูชา ประดับประดาอย่างสวยงาม เป็นการบูชาพระพุทธคุณแห่งพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การแตกกระจายออกเป็นดอกเมื่อคั่ว อันหมายถึงพระปัญญาธิคุณ กำลังแห่งการตรัสรู้ สีขาวแสดงพลังแห่งพระวิสุทธิคุณ และการแผ่ออกเป็นช่อ สื่อถึงพระเมตตา ที่แผ่ไพศาลพระมหากรุณาธิคุณ ที่ยังประโยชน์แก่หมู่ชนอย่างเสมอภาค
Khao Tok Garland is a characteristic of Chi River culture made of roasted rices for giving a Buddha showing the respectation.
ดอกไม้ ที่มีการตกแต่งอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย มีความงดงาม ถวายเป็นสังฆบูชา สัญลักษณ์ของพระสงฆ์ ซึ่งเป็นเนื้อนาบุญของโลกที่มีมาอยู่ร่วมกัน ประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม โดยความเรียบร้อย มีความงามแห่งศีลวิสุทธิ์ กลิ่นหอมอันเป็นกลิ่นธรรมที่เป็นคุณอันประเสริฐ จึงก่อให้เกิดเป็นประเพณีแห่ต้นดอกไม้ของชาวลุ่มน้ำโขง ซึ่งสิมีในช่วงวันสงกรานต์ของซุปี โดยชาวบ้านสิช่วยกันเฮ็ดต้นดอกไม้สานจากไม้ไผ่ ต้องช่วยกันเฮ็ดให้แล้วภายในมื้อนี้ ประดับตกแต่งด้วยดอกไม้สด โดยเชื่อกันว่าสิเฮ็ดให้อยู่ดีมีแรง ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล บ้านเมืองก็ร่มเย็น
Flower flowering is Nam Khong River culture held in Songkran Festival. People make flowers from bamboos in one day, decorate with fresh flowers, believe that this thing can bring the happiness.